อ่า
ส้มฟ้าเขียวเหลืองดำม่วงแดง ขาวเขียว ม่วง
อ่าเริ่มใหม่
อ่ะ ส้มฟ้าเขียวเหลืองดำ ม่วง แดงขาว เขียว ชมพู ฟ้าดำ ชมพูส้มดำดำ ม่วง เขียวขาวม่วงเขียวเหลืองแดงส้มชมพู ยากหน่อยยากหน่อยเนาะ ยากยาก นะ
นะ
ถ้าไม่ติดว่าผมตาบอดสีนะเมื่อกี้ผมชนะไปแล้ว
คุณเอาหมดสีเลยเหรอ
ว้ายมามามา
คุณคุณจะทำอะไรกับมันนะ
ผมจะ คั้น
คั้นเลยเหรอ
ใส่ปากคุณ